มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องครับผมรถคันที่สองเพิ่งมาฮอดครับเอากวดกวดพ่อกวดกวดกวดเอาต้อนรับเพิ่นดีๆอืมนี่ก็เป็นพ่อแหลมครับพ่อแหลมมาฮอดแล้วพ่อแหลมมาฮอดโดมเจริญศิลป์แล้วครับเขมกมลชัยก็กวดน้ำต้อนรับอย่างดีครับผมเอากวดกวดไปพ่อกวดกวด
นี่มันก็ว่า มันตัวสิได้พากันสารนอน
เอา กวดกวดครับกวด
นี่
อืมไปเป็นหัวหน้าก็เฮ็ดได้ไหม
บ่เห็นวะเว้ยเจ้าว่าเปิดน้ำล่างออก
เอาเอ่อก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องปกติก็เราก็บ่ได้เฮ็ดดอกครับก็ซุมผมนี่ล่ะเฮ็ดเราเห็นกล้องเราก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะเราเป็นคนแบบสร้างภาพผู้ใหญ่เข็มเราสร้างภาพเก่งคือหยังนี่
อาจารย์ อาจารย์นี่อาจารย์นี่ขาดละ
เราสร้างภาพเก่งคือหยังนี่
อาจารย์นี่ขาดละ
อืม
มันไฮดรอลิกมันรั่ว
นี่
นี่นี่ไขควงแดงบัวแม่นมันต้องตัว
นี่ครับอันนี้เป็นรถกับข้าวนะครับผมรถกับข้าวเป็นรถพ่อแหลมนะครับอืมอ๋อกับข้าวครับกับข้าวก๊อกอยู่ไสล่ะนะโอ้พู้นก๊อกอยู่พู้น
แล้วก็ก็คือ
เออ
สายยางต่อเอา
แม่นครับเพิ่นกำลังไปปลดสายยางมาอยู่ครับก๊อกอยู่พู้น
เรื่องเราสายยางต่อเอา โอ้ย
แม่สวัสดีครับ
อ้าวคือหุ่นดีวะ
อ้าวแม่นบ่แม่แม่นบ่
แม่น
หุ่นดีกว่าเก่าบ่
หุ่นดีกว่าเก่าอ่ะ
อ้อ
ล่ำซ้ำกว่าเก่าวะ
แม่นุ้ยนะครับแม่นุ้ยอามาอีกแล้วหนึ่งคันนะครับผมพี่พู้นครับพู้นครับฟังพี่ครับนั่นตัวนั้นใกล้สุดแล้วเดี๋ยวเปิดไว้อันนี้เป็นรถเวทีนะครับรถเวทีมาฮอดแล้วนะครับ <laughs> ให้รถเวทีมาถึงแล้วว่นนะว่าต้อนรับดีขนาดเด้
นะ
ต้อนรับดีขนาดเลย โอ้
เป็นเซาเขาได้หมดเลย
ฮะ
เป็นเซาเข้าหมดเลย
เพิ่นเพิ่นเศร้าบ่เพิ่นอันเพิ่นเศร้าอีหยังแหน่
แม่น
อะ
เซาเซาแบบ
<laughs>
ตั้งเต็นท์แล้ว
โอ้จานปื้มก็กินแซ่บคือเก่า
คนเลี้ยงคนเลี้ยงตั้งเต็นท์แล้วเวทีมันต้องเห็นตั้งเต็นท์แล้ว
เออ เออ
เออ เตรียม เต็นท์แล้ว
มาถึงแล้วนะครับถึงโดมเจริญศิลป์แล้ว
เดี๋ยวแดนเซอร์มาบอกเขาจะเอามือโจกเหรียญนั่นนี่
ใส่ โอ้ยไผเสียวมือมาจกเล่นอย่าบ้าเลย เออ นี่แม่นุ่ย แม่นุ่ยแม่นุ่ยแม่นุ่ยบอกว่าโอ้หุ่นดีกว่าเก่าเว้ยเพิ่นว่า
ก็ว่าไผ
ล่ำล่ำซ้ำกว่าเก่าว่าซั่น
ว่าผู้บอก
<laughs>
บ่แม่
จ้ะ
กลางเต็นท์แล้วเวทีบ่ทันลงอยู่กลางเต็นท์แล้วคุณน่ะเบิ่งทางมาเขาพ้อกันบ่นี่
เออ แม่น
อืม
นี่มองเสียบ
คนแล้ว
เจ้าไต่ตัวมันยาวๆเอาแล้วแม่
นี่แถวนี้บ่มีบ่
ปากยาวบ่ ปาก
มันหลายมันหลายหู้เด้
หลายหูกับพ่วงกันเอาแล้ว
อืม
ผู้ใด
บ่แล้วสายใหญ่ๆฮะ
ผู้ใดมา ใครมา
เอาแม่นุ่ยเดี๋ยวนะแม่นุ่ยเมียพ่อแหลมนะบ่ฮู้
อืม
เอ้า
เออ
จักแล้วบ่
จนบ่
อื้อ
อ้าวมึงไปอยู่ไสมา
อยู่โดมสาวน้อยมันไปกินข้าวอีหยังคันบ่แม่นเราเฮ็ดสู่กินนั่น
เออ
เอามันนี่กินข้าวสิกินข้าวเราที่แสน
มื้อนี้ก็กินข้าวกับเรา
โอ้ที่
อืม
กูบ่ยากเลี้ยงสูแล้วมื้อนี้มีข้าวสาวน้อยกิน
<laughs>
มีคนเลี้ยงแล้ว
เออ
อามีคนเลี้ยงแล้ว
มีคนเลี้ยงแล้วมื้อนี้
โอ้พ่อแหลม
เบิ่งพุ่นน่ะบอกฮองบอกฮุ่งอืม
นี่
สวัสดีค่ะพ่อ ป้าก็อยู่ข้างในเหรอเนาะ
พ่อสวัสดีครับ
เออ เออเออ โอ้ยถ่ายน้ำหมู่ก่อนโอ้ยแต่ของน้องถ่ายเจ้าของนี่บ่ได้ถ่ายเด้นี่
เอาถ่ายถ่ายพูนห้องน้ำอยู่พุ่นถ่าย
ฮะ
ห้องน้ำอยู่
ไปทางที่แสน
ไปถ่ายแม่อยู่ห้องน้ำ
ฮะบ่แม่นขี้
อืม
เออ
เอาว่ามันถ่ายแนวนั้น
เออได้
นะครับพ่อแหลมอยู่พุ่นนะครับนี่รถ มาสามคน
สั่งมาแล้วดิ
ห่วย เออสั่งสั่งสั่งมา
สั่งสั่งมาแล้วสั่งมาแล้ว
สั่งสั่งมาเป็นตัว
สั่งมาเป็นตัว
บ่ ไอ
แม่น
สั่งมาเป็นตัวนี่หมู
งัว
โอ้
นี่เด้นี่
เป็นขวาคุณอ่ะ
เพิ่นเอาไปเลี้ยงอยู่นี่จักหน่อยเพิ่นก็ต้อนมา
อืม
เออ
ทางนี้ก็มีอีกอย่าง
เออ จักหน่อยเพิ่นก็เอามาเพิ่นก็ไปจูงเอารถมากตัวใดจูงเอา
อืม แม่นครับ
จูงเอาเลย
สูงเอาเลยแต่ว่าอันคนใจเด้
เออ กัดใจเองแล้วผู้ใดจูงตัวใดมากัดใจเอาตัวนั้นแล้ว อืม
<laughs>
แม่น อาบน้ำอยู่นี่ก็ได้พากันอาบเลยนี่
อืมครับ
บ่ยากคันมีก๊อกข้างนอกบ่ยากดิ
อาบเลยก็บ่ถือกแล้ว
โอ้ยอาบไก่พวดว่าติ
มองนี่ก็อาบได้
นี่ครับ
ห้องน้ำก็อาบได้
ไฟเขามีอยู่ใส่มีได้บ่นี่
ไอ้ต้องเอาปากมาต่ออยู่
โอ้ตักเสียบอยู่ที่เห็น
บ่ตัวตัวนี้ตัวนี้บ่แม่นมันอันคัน โอ้บ่รู้คือกัน
จำเอานะ
แอนจำเอาจำเอาได้อยู่ครับ
มันบ่มีปลั๊กแต่ว่าต้องได้จำวะ
บ่
เพราะว่าปลั๊กมันอยู่พุ่นเบิดนะ
แม่นปลักอยู่หุ่นเบิด
ปลั๊กมันอยู่พุ่นเบิดต้องจำเอา คันเชมันไก่เด้
แค่ที่สิต่อสิยังไว้ถ่าเด้เก็บปลั๊กเฮ็ดยังไว้ถ่า
คืออะไรจำมาอยู่พี่แล้ว
หูจักว่าทีมงานสิมาพักหูจักล่วงหน้าเพิ่นจ้างไว้เป็นหลายเดือนแล้ว
ไอ้แป๊วโทรมาบางหัน
มัดมือซกซะซั่น
อืม
ก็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 สิบอกอยู่แล้วว่าที่แรก
พอใจหรือบ่พอใจนี่ถามอีหลี
โอ้ยคันตอบบอกกล้องกับพ่อใจ
คันหันกล้องนี้เหรอคันหันกล้องนี้เหรอ
กับพ่อใจคือเก่าอะ
ว้า
เออ เออ
ทีมงานเขาเนาะ
เออ
นี่เอาอะ จำที่นี่
โอ้จำใส่กัน
มีมีมีแนวจำบ่
บ่มีนะแต่ว่า
แต่ข้าวเหนียว
นี่เดี๋ยว
ถอด
ปักแต่
แล้วแล้ว
เอาเอาเดี๋ยว
ว่าปัก
กระถอด
พอแหลมเราหนึ่งแล้วเอามาจำ
ถอดปลั๊ก
เออเอาข้าวเหนียวมาจับ
ถอดปลั๊กตัวผู้ออกแล้ว ถอดปลั๊กตัวผู้ออกมา
เอาพอพอไทย
จำเลย อืม นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าจังว่ากันครับผมพี่น้องครับผม บ๊ายบายครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆกันแล้วกันเด้อ
มันเพียงออกให้
บ๊ายบายครับผม